ผมคิดว่าท่านน่าจะตรวจฮอร์โมนนะ ผู้ชายพออายุมากเนี่ย ฮอร์โมนมันเปลี่ยน ฮอร์โมนเปลี่ยนมันทำให้ควบคุมอารมณ์มันสวิง เพราะมันเป็นธรรมชาติฮะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนี่มันเรื่องธรรมชาติของมนุษย์สงสัยมีคนไปบอกท่านน่ะว่าต้องหัดพูดเพราะๆบ้างพูดจา
ฮะ
อืม
โชคโหกหักท่านก็เลยน่าจะซะเลย ก็คือ เรื่องที่ท่านนายกอยู่ตีหนึ่งมาสั่งประกาศนั่นนะ ผมมันเรียนวิชาทางด้านอาชญากรรม เขาเรียกว่า modus operandi แปลว่าแผนประทุษกรรมนะ
อืม
คนไหนเคยทำอะไรอย่างไรเนี่ยมันชอบมีพฤติกรรมอย่างนั้นนั้นเนี่ย
<chuckles>
ฮะ
คือท่านเป็นนักปฏิวัติเนี่ย หัวค่ำบอกไม่ปฏิวัติตอนดึกปฏิวัติ อย่างนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันเป็นนิสัยท่าน ผมคิดว่าท่านคงทำแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ช่วงนี้ผมคิดว่าท่านน่าจะตรวจฮอร์โมนนะ ผู้ชายพออายุมากเนี่ย ฮอร์โมนมันเปลี่ยน ฮอร์โมนเปลี่ยนมันทำให้ควบคุมอารมณ์มันสวิง มันสวิง
ฮะ
ผมก็มีช่วงหนึ่งนะสวิงอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าผมมันบังเอิญว่าไม่ได้รับผิดชอบอะไรตอนนั้นแล้วผมเองก็ รักษาด้วยการแก้ไขปัญหาด้วยการออกกำลังนะครับอ่านหนังสือ แล้วก็ ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ อันนั้นก็เลยช่วยได้เพราะมันเป็นธรรมชาติฮะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนี่มันเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมแกถึงออกมาวันหนึ่งอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีนะฮะแล้วก็แบบมีนะโจ๊ะนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
อืม
ครับก็ เห็นพูดเพราะนะฮะสงสัยมีคนไปบอกท่านน่ะว่าต้องหัดพูดเพราะๆบ้างพูดจา
ฮะ
อืม
โชคโหกหักท่านก็เลยน่าจะซะเลยก็คงเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
<chuckles>
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ